เออปีนี้ค่ะ ปีนี้ค่ะ สิ้นปีประมาณสิ้นปีใช่ค่ะ
ปีนี้เลยเหรอสิ้นปีเลยเหรอ เตรียมงานไว้แล้วแล้ว
หัวปั่นมากค่ะ แต่ว่าแบบเป็นงานเป็นงาน
อ๋อ
เขาเรียกว่างานภายในอะค่ะ
ภายในงานเล็กๆเหรอครับโบ
ใช่ใช่แต่ว่า
ภายในครอบครัวใช่ไหมครับ
นะ
ก็ประมาณนั้นอาจจะเป็นเน้นญาติผู้ใหญ่อะเออทางฝั่งคุณพ่อคุณแม่
อยากอ่า
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
บอกหน่อยครับ
อ๋อเดือนใช่ไหมคะเดือนเดือนธันวา
ธันวา
เดือนธันวา
ใช่
เอาวันเลยครับถ้างั้นน่ะ
วันวันที่เท่าไหร่บอกมาเลยครับโบ
เอาวันเลย
ค่ะ
สื่อใช่ไหมอันนี้
คือกำลังปรึกษากับทีมอยู่ปรึกษากับทางพีอาร์อยู่ว่าว่ายังไงคือมันจัดที่สระบุรีด้วยอ่ะ
งานเป็นงานงานภายในครอบครัวก่อน อ๋อ
คือไอ้ที่ที่ขอแต่งงาน
อ่า
ใช่ก็คือไปจัดที่นั่นไงมันก็เดินทางไกลแล้วก็มีความเกรงใจนักข่าวว่าจะต้องสละหมายทั้งวัน
อ่า แต่ส่งข่าวได้
เออแต่ว่าจะมี พี อาร์ มามามาเก็บภาพมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ส่งมา อ่า อ่าส่งส่งมา
เออ
พี่โบแล้ว
ฉันเกรงใจไงมันทางไกล
แล้วแผน แผน
แปดค่ะแปดธันวา
แปดธันวา
แผนงาน
คือตอนแรกงานนั้นเนี่ยโบตั้งใจจัดงานวันเกิดค่ะ แล้วก็ โบอ่ะก็มีความรู้สึกว่ามันเหมือนผู้จัดการโบอ่ะเอ็มเขาโป๊ะ คือ
เขาจับโป๊ะเขาได้
เขาเขาโป๊ะ
ใครโป๊ะใครโป๊ะเอเอ็มเหรอ
เอ็มคือโป๊ะคือชอบมาพูดว่าเดี๋ยวเธอได้มีเซอร์ไพรส์แน่งานนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบพูดเยอะอะจนโบก็เริ่มแบบว่าเฮ้ยจะมีแบบจะอะไรจะมีงานจะเป็นการขอหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วโบก็เลยรู้สึกว่า คือจริงๆวันนั้นโบจัดงานวันเกิดร่วมกับเพื่อนอีกคนนึง และใจโบอ่ะโบว่าโบจะแต่งตอนอายุสี่สิบตอนแรกเลยอ่ะที่โบวางแผนไว้อ่ะอยากจะแต่งสักอายุสี่สิบอะไรอย่างเงี้ย โบก็เลยเหมือนแบบ ก็ไปบอกบอกทางผู้จัดการบอกอะไรว่าเฮ้ยไม่ต้องมาเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานที่งานนี้นะอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น
แต่เขาก็เตรียมตัวกันนานนะทั้งพี่ผู้จัดการแล้วก็พี่จี๊บแล้วก็คุยกับพี่ปู
เขา ก็ ก็คือมารู้ภายหลังว่าคือเขาก็เตรียมตัวกันนานไงแต่ว่าตอนนั้นก็แบบว่าเฮ้ยไม่ไม่ต้องมาเซอร์ไพรส์ขอนะมันยังไม่ใช่เวลาอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายด้วยความที่แบบ <laughs> มันเหมือนมันแบบทุกคนก็เตรียมตั้งใจขอแบบ แหะแหะคือโบเพิ่งมาบอกประมาณหนึ่งวันก่อนหน้า
แล้วบอกกับพี่ปูไหมครับ
บอกทั้งปูทั้งเอ็มเลย
หรอ
ใช่
แล้วพี่ปูทำสีหน้าอย่างไรตอนที่เราบอกว่าเราไม่อยากแต่งงาน
ส่งไลน์ไปบอก
อ๋อ
เออส่งไลน์ไปบอกก็ไม่ไม่ไม่ได้เห็นสีหน้าปูก็ไม่ได้ตอบอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
เออ
ณ moment นั้นจำได้ไหม เขาพูดอะไรอะไรยังไงอะไร
ตอนนั้นคือคิดว่าไม่ไม่ใช่เรื่องจริง <laughs> คิดว่าเฮ้ยไม่ไม่น่ามั้งเพราะว่าไม่น่าจะขอมั้งเพราะว่าเราบอกเขาไปแล้วว่าไม่ต้องขอนะอะไรอย่างเงี้ยเออตอนนั้นก็ก็ก็งงง
จำได้ไหมว่าเขาพูดว่าอะไรโบวี่
ตั้งแต่เดือนมีนาแล้วเนาะ
จำได้ จำได้ว่าเขาพูดว่าตัวเล็ก <laughs> ปกติเขาจะเรียก
ก็เลยจะเลยด้วย
เขาจะเรียกว่าตัวเล็กเออแล้วเขาก็ อะไรก็ไม่รู้บลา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  <laughs> แล้วก็แล้วก็
เอ อ แต่นั่นคือแบบลืมไปเลยว่าเขาพูดว่าอะไรบ้าง
ใช่ เออแล้วหูหูกระดับแล้วก็เอ๊ะคือตอนในใจก็คิดว่าไม่มั้งคงไม่ใช่หรอกเพราะบอกแล้วว่าไม่ต้องขอนะอะไรอย่างเงี้ยเออสุดท้ายก็คือก็คือกลายเป็นขอแต่งงานแล้วก็ งงอยู่ว่าเฮ้ยฉันควรต้องรับรับไหมเพราะว่า เหมือนความตั้งใจเราคือเราจะแต่งตอนสี่สิบไงเออแล้วก็แบบว่า แล้วก็แบบเออเออเออรับ
แล้วเรายื่นยื่นมือไปถูกไหมครับ หรือว่าผิด
คือตอนนั้นมันเบลออ่ะ
เออ
ไปเลย
มันก็คือเบลอเบลอ
แต่ณตอนนั้นคือตอบตกลงเขาแล้วใช่ไหมคะ
<laughs> สตันไปนานอยู่แล้วก็แบบว่าเออเอาก็ได้ก็ได้อย่างเงี้ยค่ะก็ก็ตอบตกลงไปค่ะ ตัวเขาโอเค ตัวเขาคือโอเคมาก
อ่า
เขาไม่เคยแบบว่า จนกระทั่งถึงเวลาที่มันจะต้องออกอ่ะเขาก็ยังแบบว่าไม่อยากออกอ่ะ
อ๋อ
ประมาณนั้น
คือเขายังไม่ชินกับการที่จะอยู่ท่ามกลางสื่ออะไรประมาณนั้นเหรอสื่อจับจ้องอะไรอย่างนั้นเหรอ
คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นโบไม่เคยถามเขาเหมือนกันแต่ว่าเห็นเขาก็ไม่ไม่ค่อยอยากออกโบก็เลยไม่ค่อยยุ่งอะไรกับเขามากอะไรอย่างเงี้
อ่าฮะ
แต่พอเราโดนขออย่างเงี้ยพี่ปูก็โดนเปิดวาร์ป
ยค่ะ
เปิดวาร์ปเลยมันคนมาเปิดวาร์ปเลย
เลยว่า เป็นที่มงที่มาอะไรยังไงอะไรเงี้ยเขาเขารู้ใช่ไหมพี่
เขาไม่ เขารู้แต่เขาไม่ยอมเปิด ไอ จี เป็น Public
เออ
อ๋อ
<laughs> คือคือเอ่อ โบก็ไม่เข้าใจเขาเหมือนกัน <laughs> โบก็ไม่เข้าใจเขาเหมือนกัน
เออ เออแต่แต่เขาอยากมีอยากสงวนพื้นที่ส่วนตัวไว้อะไรประมาณนั้น
เออมังคะอันเนี้ยโบก็เคยคุยกับเขาแต่ก็ไม่ ไม่ไม่เคยได้รับคำตอบที่ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือณตอนนี้เขาก็ยังที่จะเลือกอยู่ที่แบบว่าขอไม่ออกสื่อดีกว่าใช่ไหมครับพี่โบ
คือเหมือนว่าถ้าอ้อนวอนจริงๆก็อาจจะได้อ่าสมมุติว่าถ้าแบบต้องไปจริงๆอย่างเงี้ยก็ได้อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นค่ะ
ได้ หรือคือจะมาออกมา คู่กันเป็นวันที่แต่งงานเลยหรือว่ายังไงครับ
จริงๆยังไม่ได้มีการวางแผนอะไรขนาดนั้นแต่ว่าเขาก็จะเริ่มแบบอย่างคลิปโบเมื่อก่อนเขาก็ไม่ได้เข้าเลยอย่างตอนเนี้ยคือคือโบมีทำเพจแต่งบ้านไงแล้วโบก็ทำคลิปตลอดถูกไหมตอนเนี้ยเขาก็แบบว่าโบมีทำคอนเทนต์ใหม่คอนเทนต์สละโสด
เออ
ก็เวลาถ่ายก็ต้องไปด้วยกันไปเลือกรองเท้าแต่งงานไปอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อก็ก็มีก็มีคอนเทนต์ในการเออ
แล้วจริงๆเขาเป็นใครอะไรยังไงพี่โบแบบเออเลย
ได้ค่ะ เขาก็จริงๆก็เป็น เอ่อ คือเรารู้จักกันเนี่ยที่มันเป็นคอร์สเรียนคล้ายๆกับคอร์สเรียน business ชื่อคอร์ส The Story ค่ะ The Story by เอส พี ยู ก็คือไปเจอกันที่นี่ค่ะ แล้วก็รู้จักกัน แล้วก็ค่ะ ที่บ้าน ที่บ้านเขาก็คือทำเหมือนประมาณว่าเป็นเกี่ยวกับเขาจะมีห้องให้เช่าอ่ะ ประมาณนั้นคือเขาจะ
อสังหาเหรอครับ
คล้ายๆอย่างนั้น ก็คือจะมีเช่าห้องให้เช่า มีที่ดิน มีอะไรประมาณอย่างเงี้ยที่ทำเกี่ยวเนื่อง
เขาเป็นหนุ่มนักธุรกิจ
อะไรนะคะ
เขาเป็นหนุ่มนักธุรกิจ
ใช้คำว่านักธุรกิจได้ไหม
คือ
หรือธุ
ยากมากเลยพี่ไม่ไม่รู้จะให้คำจำกัดความยังไง
หรือใช้คำว่าธุรกิจส่วนตัวได้ทำธุรกิจส่วนตัว
ทำธุรกิจส่วนตัวละกัน แต่ว่าคือของเขาจะเป็นคล้ายๆกับบริหารบริหารทรัพย์สินตัวเองแค่นั้นน่ะอ่ะมีห้องอันนี้ให้เช่า
อ่า อ่า
มีพื้นที่อันนี้ไปทำอย่างนี้อะไรประมาณอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วตอนนี้งานแต่ง
พี่โบคะเราเราเราเขาสาเขาเขาสามารถเอาชนะใจพี่โบได้ยังไงถึงเราตกลงเลิกแต่ยังไงเขา
เขาสามารถเอาชนะใจได้ยังไงใช่ไหมคะ โห ก็หลายข้ออยู่เหมือนกันนะคะ
อ่าเล่าให้ฟังนิดนึง
ยาวมาก
ก็อย่าง <laughs> สรุปใช่ไหมคะ
สรุปเลยโบ เออสรุปจ้ะ
ก็คือคุยกันตอนแรกเขาถามโบว่าโบชอบคนยังไงโบก็บอกว่า
เออ
อ๋อ ต้องศีลเสมอโบ
เออ
เออ โบถือศีลห้า แล้วเขาก็เลิกดื่มไวน์
อ๋อ
อ่า
เลิกเลยเลิกเลยเลิกเพราะเราเลยเลิกให้เราเลย
เลิกเลย เลิกเลยหลังจากนั้นก็ไม่ดื่มอีกเลย แล้วเขาก็ไปปฏิบัติธรรมกับโบ
เออ
แล้วก็เราก็เลยรู้สึกว่า เออ คนเนี้ยไปในทางเดียวกับเราได้
เออ
อ่ะ สั้นๆ
งั้นแสดงว่าเขามาจีบแหละถ้าอย่างนั้นน่ะเขาเจอหน้าเราก็มาจีบเลย
ก็ ก็ใช่ ก็ ก็เขาก็ส่งไลน์มาคุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออฮะ
เรื่องอายุล่ะครับพี่โบ
อืม อายุเขาเด็กกว่าโบประมาณสามปี
อ่า
อ๋อ
นิดเดียวเอง
<laughs>
แต่ว่ามันก็เป็นงาน เป็นงานเล็กๆที่เราจัดเน้นญาติผู้ใหญ่ แล้วก็ตอนเย็นเนี่ยอาจจะมีแบบว่าเป็นเพื่อนเพื่อนสนิท
ฉลอง อ๋อ
ฉลองคุณรถกับเพื่อนด้วย
ที่มา ฉลองนิดหน่อย
ก็คือจบภายในวันเดียวเลยสำหรับงานแต่ง
จบภายในวันเดียวค่ะ
เรียบง่ายมาก
ค่ะ
ความรู้สึกที่กำลังจะเป็นเจ้าสาวเป็นไงบ้างคะจากที่เราแบบว่าตั้งใจว่าตอนจีบจีบแต่ก่อนสามปีอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อืม ก็ความรู้สึกใช่ไหมคะ เอาความจริงเนาะไม่ตอบสวยๆเนาะ
เออ
เพราะว่าคนจะเป็นเจ้าสาวเนี่ยมัน มัน มันเครียดนะ
อ๋อ
มันมีเรื่องที่ต้องจัดเตรียมงานหลายอย่างมากเลยค่ะ ก็ ก็เป็น มันจะเป็นแบบว่ามี มีเรื่องวุ่นวายหลายอย่างประมาณเนี้ยค่ะ
เออ
แต่ถามว่า คือความรู้สึกถ้ากับว่าที่เจ้าบ่าวแล้วกันนะ ถ้ากับปูอย่างเงี้ย มันเขาเรียกว่ามันเหมือนเป็นแบบว่าพัฒนาไปอีกหนึ่ง step อะ มันรู้สึกว่ามันมีความแบบแน่นแฟ้นกันมากขึ้นอะ เออ ประมาณนั้น
เขาทำอะไรให้เรารู้สึกว่ามั่นใจในตัวเขาว่าเออเราโอเคละที่ที่จะใช้ชีวิตร่วมกันอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆทุกอย่างคือลงตัวหมดเลย คือโบอาจจะไม่ได้มาหวือหวาออกสื่อเนาะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมันลงตัวมากค่ะมันมันลงตัวมากกับไลฟ์สไตล์วิธีคิดเอ่อการใช้ชีวิตทุกอย่างเขาเขาพอเหมาะพอเจาะกับโบมากเลย
ครับ คนอื่นเขาจะออกอาการแบบตื่นเต้นใกล้จะเป็นว่าที่เจ้าสาวแต่เรากลับมีเรื่องเครียดอย่างเงี้ยเรามีปัญหากับคุณว่าที่เจ้าบ่าวไหมครับอย่างพี่โพอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มี
เรื่องการจัดการการจัดงานอะไรอย่างเงี้ย
แต่แต่แต่เช่นการเตรียมงาน
ไม่มีการจัดการเพราะว่าเขาให้โบตัดสินใจเลย
เออ
ไม่มีทะเลาะกัน
แล้ว
เออ
ค่ะ
ใหญ่โตขนาดไหนพี่โบสำหรับงานแต่งเราที่เขาพยายามดึงเรามาก่อนแต่งอายุได้สี่สิบอะไรอย่างเงี้ย
ไม่อยากจริงโบจะใจจริงโบเลยนะโบอยากแค่ไปจดทะเบียนแล้วก็มากินอาหารกันจบโบอยากทำแค่นี้เลย
อ่า